สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องแต้วมิตซู TJ นะคะ วันนี้แต้วจะพาทุกท่านมาเปลี่ยนแนวอะค่ะมาดูพี่เบิ้มปาเจโร่กันบ้างนะคะ มีหลายเสียงถามมามากว่าน้องแต้วทำรีวิวปาเจโร่หน่อยนะคะ ยังไม่มีฤกษ์งามยามดี วันนี้ฤกษ์งามยามดีแล้วนะ หลังสงกรานต์มานะคะ ฟ้าปลอดฟ้าโปร่งนะคะ เรามาทำการรีวิวปาเจโร่กันบ้างนะคะปาเจโร่นะคะคันนี้นะเป็นปาเจโร่ GT Premium ถือได้ว่าเป็นตัวท็อปนะคะ ซึ่ง GT Premium เนี่ยของตัวปาเจโร่จะมีอยู่ทั้งขับ 2 และขับ 4 คันนี้นะคะจะเป็นขับ 4 นะคะ ของโมเดล 2022 เนาะเป็นรถปีใหม่เลยนะคะ เป็นรถไม่ใช่เป็นรถของคนชื่อปีใหม่นะ เป็นรถโมเดล 2022 เป็นรถปีปัจจุบัน ราคาของตัวรถนะคะอยู่ที่1ล้านนะคะ604,000 บาทอันนี้คือราคานี้นะคะ ถ้ากรณีเป็นสีขาวมุกบวกเพิ่มเข้าไปอีก 15,000 บาทนะคะ อันนี้เป็นราคาของสีบรอนซ์เงินนะคะ มาชมกันก่อนเลยดีกว่าว่า Pajero GT Premium ตัวท็อปเนี่ย 4D คันนี้นะ มีอะไรตรงไหนบ้างนะคะ ซึ่งนะคะต้องบอกก่อนนะว่าคันนี้ไม่ได้มีการแต่งอะไรเพิ่มเติมนะคะ ไม่มีชุดแต่งนะ เป็นอะไรก็ตามที่ติดมากับตัวรถเลยนะคะอ่ะมีเสียงเพลงด้วยเป็นไงล่ะ <laughs> เดี๋ยวเรามาชมกันก่อนนะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะอันดับแรกนะคะในเรื่องของตัวรถนะสำหรับนะคะคนที่ไม่ชอบนะ แบบ บางคนอ่ะปกติแล้วมันจะมีตัวหนังสือเนาะตัวคำว่าปาเจโร่ติดอยู่ตรงข้างหน้ารถแบบนี้นะคะสำหรับใครที่ไม่ชอบนะเป็นสาย clean นะมีหลายๆคนทักมาแล้วแหละว่าเอ้ยถ้าพี่ไม่เอาตัวหนังสือได้ไหมแต้วไม่เอาตัวหนังสือก็ได้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะเป็น original ของตัวรถนะ ไม่มีตัวหนังสือนะคะ และนะคะอย่างพวกนี้กระจังหน้าอะไรนี่นะจะเป็นตัวที่ติดมากับตัวรถนะคะ รวมไปถึงนะคะ ตรงนี้นะรังผึ้งนะติดมากับตัวรถนะ และนะคะสิ่งที่มีมาของตัว GT Premium คันนี้เลยก็คือตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้าเห็นไหมคะเซ็นเซอร์ด้านหน้าเขาจะมีทั้งหมด 1 2 นะ แล้วก็ 3 4 นะคะ เป็นทั้งทางตรงแล้วก็แนวเฉียงแบบนี้เลยนะคะ ทั้ง 4 จุดนะคะ ดูจะชัดเลยเนี่ย4 จุด จุดที่ 1 จุดที่ 2 จุดที่ 3 จุดที่ 4 นะคะ และนะคะตรงบริเวณด้านนี้ค่ะเห็นไหมคะ ตรงครอบ C ก็จะมีความเป็นความเป็นมิตซูเนาะความเป็นมิตซูของเขาก็จะมีตัวครอบ C แบบนี้ใหญ่ๆนะคะสีโครเมียมนะคะทำให้รถดูเด่นดูหรูนะคะ และนะคะตัวไฟด้านหน้านะคะ จะเป็นโปรเจคเตอร์ bi LED เดี๋ยวแต้วลองเปิดให้ดู โปรเจคเตอร์ bi LED นะคะ ซึ่งจะให้ความสว่างที่มากขึ้นกว่าเดิมนะคะแล้วนะคะเห็นไหมคะ จะมีเป็น LED แบบนี้เลยนะคะ กรณีที่เปิดไฟนะคะ ไฟหน้านะคะ ก็จะเป็น LED อีกเหมือนกันนะคะ สีขาวค่ะ แล้วไฟหรี่ด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นไฟหรี่ของตัวรถนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะอ่ะหนึ่งมีเซ็นเซอร์แล้วนะ อย่างที่สองนะคะ ตัว GT Premium เนี่ยด้านหน้าเลยค่ะ ตรงบริเวณนี้เลย GT Premium นะ ก็จะมีเรื่องของตัวกล้องนะคะ มองด้านหน้านะคะ ซึ่งตัวกล้องเนี้ยก็จะช่วยในเรื่องของการกะระยะนะคะ ในขณะที่เราเข้าใกล้รถคันหน้ามากน้อยแค่ไหนนะคะ ซึ่งนะคะกรณีที่นะคะมันจะมีเส้นสำหรับการกะระยะด้วยนะคะสำหรับตัวกล้องตัวนี้นะคะ ช่วยในเรื่องของความปลอดภัยนะคะฉะนั้นนะคะตัว Pajero นะคะตัว GT Premium ตัวนี้นะถือว่าเป็นตัวท็อปฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องของความปลอดภัยเลยเขาปลอดภัยแน่ๆอยู่แล้วนะคะ1เซ็นเซอร์ด้านหน้า2กล้องเนาะเดี๋ยวเรามาชมด้านข้างกันบ้างนะคะนี่ด้านข้างนะคะตัวล้อแบบนี้เลยจ้า เห็นไหมคะชัดเจนเลยนะคะเป็นแม็กนะคะขอบ18นะคะและยางนะคะจะเป็นยางของโตโย โตโยก็ถือว่าเป็นยางที่ มีคุณภาพเนาะมีคุณภาพระดับต้นๆนะคะแล้วนะคะขอบยางจะเป็นตัว265 60นะคะ R18 ตัวล้อแม็กลายแม็กจะเป็นทรงนี้เลยนะคะเป็นดำปัดเงาเห็นไหมคะจะเป็นทรงของเขาเลยนะคะแบบนี้นะคะ สร้างความสวยงามให้กับตัวรถนะคะแล้วก็นะคะรับกันกับตัวล้อนะคะซึ่งทำให้ดูใหญ่ดูบึกดูบึนนะคะสมกับแบบถ้ากรณีที่เป็นแบบรถที่แบบสำหรับพี่เบิ้มรถสำหรับพี่เบิ้มมันก็จะทำให้ดูแบบภูมิฐานมากยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะส่วนด้านข้างนะคะตรงบริเวณนี้เลยตรง หูกระจกนะคะหูกระจกถ้ากรณีที่เป็นตัว GT Premium เนี่ยมันก็จะเป็นตัวหูกระจกที่ก็จะเป็นสีแบบโครเมียมเนาะแล้วก็มีไฟเลี้ยวในตัวและที่สำคัญนะคะตรงบริเวณนี้ค่ะยังมีกล้องนั่นหมายความว่ารถคันนี้มีกล้องรอบคันนะจ๊ะ เวลาที่เราขึ้นรถนะคะเราก็จะดูวิสัยทัศน์นะคะรอบคันได้นะคะในระหว่างที่เราขับรถอยู่เนาะแล้วเราเข้าเกียร์ถอยนะคะสามารถที่จะมองเห็นนะคะวิสัยทัศน์ด้านข้างด้านหน้าและด้านหลังนะคะในขณะที่เราถอยว่ามีสิ่งกีดขวางอะไรอยู่ตรงไหนไหมนะคะสำหรับใครนะคะที่เป็นสาย safe เนาะสาย safe แบบชอบในเรื่องของความปลอดภัยนะคะแต้วแนะนำเลยหรือถ้ากรณีที่จอดรถอยู่นะคะก็จะมีปุ่มฟังก์ชันที่สามารถกดแล้วก็ดูหน้าจอได้เลยว่าณตอนนี้ด้านข้างด้านหน้าด้านหลังของเราเนี่ยมีอะไรตรงไหนที่ใกล้กับรถเรามากน้อยแค่ไหนไหมนะคะและตรงบริเวณนี้บันไดเลยจ้า บันไดของตัว Pajero นะคะก็จะเป็นบันไดที่ติดมากับตัวรถอันนี้ไม่ได้เพิ่มเลยนะต้องบอกแต่แรกแล้วว่ารถอันนี้คือ original ฉะนั้นถ้าเกิดว่านะคะคุณลูกค้านะซื้อรถนะคะก็จะได้แบบนี้เลยเห็นไหมคะบันไดอันนี้สามารถใช้งานได้จริงเดี๋ยวต้องลองเหยียบนะแป๊บหนึ่งนะ เปิดออกมาแล้วก็มาท่านนี้ค่ะ เหยียบเนาะมีที่จับแล้วก็เหยียบขึ้นรถแบบนี้เนื่องจากว่าตัว Pajero เนี่ยความสูงของเขาก็จะระดับหนึ่งเนาะเวลาที่เราขึ้นรถเนี่ยสำหรับผู้หญิงตัวเล็กๆนะคะหรือว่าสำหรับใครที่ไซส์เล็กนิดนึงนะคะหรือต้องการที่ความทะมัดทะแมงความกระฉับกระเฉงสำหรับการขึ้นรถนะก็จะขึ้นแบบเนี้ยอ่ะขึ้นนะมีมือจับเนาะสำหรับการจับแล้วก็เหยียบบันไดแล้วก็ขึ้นแบบนี้ แบบนี้ก็จะขึ้นไปนั่งบนรถได้แบบง่ายๆเลยเนาะแล้วก็เมื่อเรามาเห็นภายในกันแล้วนะคะดูกันก่อนภายในเนี่ยตรงบริเวณ ไฟด้านข้างตรงนี้นะคะ จะเป็นไฟสองทางซึ่งเป็นไฟด้านข้างของประตูเนาะเวลาที่เปิดประตูทุกครั้งนะคะ ก็จะมีไฟแบบนี้นะคะ อยู่ในทุกๆประตูนะไม่ว่าจะเป็นซ้ายขวาหน้าและหลังนะคะ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยเห็นไหมตัวพรีเมียมเนี่ยเขาแบบ ดูในเรื่องของความปลอดภัยมาเป็นที่หนึ่งนะแล้วก็ภายในนะจะเห็นว่านี่หนึ่งอันดับแรก ผ้ายางตรงนี้นะแต้วแถมให้นะคะ เป็นในเรื่องของผ้ายางเข้ารูปกระดุมนะคะทำให้มันดูสวยงามและมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย สามารถเอาออกมาเคาะฝุ่นหรือเช็ดทำความสะอาดได้โดยง่ายนั่นเอง และนะคะ ระบบเบาะเบาะดูเบาะก่อน เบาะตัวนี้นะจะเป็นหนังนะคะ สีดำแล้วนะคะ เบาะเนี่ยยังเป็นแบบ heat guard อีกด้วย heat guard ช่วยในเรื่องของการสะท้อนความร้อน ไม่อมความร้อนในขณะที่แบบไม่ใช่ไม่อมน้ำมันนะไม่อมความร้อน ในขณะที่เรา จอดรถตากแดดเนาะตัวเบาะ heat guard แต่คุณสมบัติของเขาคือสะท้อนความร้อนออกไป เวลาที่เราใส่กระโปรงสั้นหรือใส่กางเกงขาสั้นนะคะ หรือว่ากางเกงบางอะไรก็ตามกางเกงสแล็กสำหรับคุณผู้ชายเนาะขึ้นนั่งเนี่ยก็จะทำให้ ความร้อนนะคะที่เป็นผิวสัมผัสของตัวเราอะน้อยกว่าเบาะธรรมดาทั่วไปนั่นเองนะคะ แล้วนะคะตัวเบาะค่ะนี่จะเป็นระบบไฟฟ้านะปรับไฟฟ้าขึ้นลงนะคะ ปรับขึ้นลงแบบนี้เลยนะคะ ยกหน้ายกหลัง ยกซ้ายยกขวาไม่ใช่เบาะละยกซ้ายขวานะคะยกหน้าหลังแล้วขึ้นลงแบบนี้นะคะ เป็นเบาะไฟฟ้านะแล้วที่สำคัญคือเบาะของเขานะนอกจากความเป็น heat guard แล้วนะ จะมีความเป็นทรงสปอร์ตเห็นไหมคะมีความเป็นแบบเหมือนห่อตัวเวลาที่เราเข้าไปนั่งปุ๊บมันจะทำให้แบบพอดีกับตัว แล้วก็ทำให้กระชับกับตัวทำให้เราอ่ะมีความรู้สึกเหมือนมันแบบ มันถนัดในการขับรถมากขึ้นนั่นเองนะคะ และนะคะตรงบริเวณด้านหน้าของตัวรถเนาะจะเห็นได้ว่านะคะ นี่อันนี้ชมด้านหน้ากันก่อน ตรงบริเวณพวงมาลัยเดี๋ยวจะไปเข้าอีกฝั่งหนึ่งเนาะพวงมาลัยของคันนี้นะคะ ก็จะมีในเรื่องของระบบ cruise control เนาะซึ่งตัวมิซูเนี่ยเขาก็จะค่อนข้างที่จะคำนึงถึงในเรื่องของความปลอดภัยและความสะดวกสบายของคุณผู้ขับขี่นะคะ เป็นหลักอยู่แล้ว ฉะนั้นในเรื่องของ cruise control ในคันนี้นะคะ ก็ยังคงมี cruise control เนาะก็ตรงนี้ระบบ cruise control เนาะมีระบบ set กับ reset ให้นะคะ แล้วนะคะ ปุ่มนี้เห็นปุ่มนี้ไหมคะปุ่มนี้นะจะเป็นในเรื่องของตัวเซ็นเซอร์นะคะ ในขณะที่เราเดินด้านหน้านะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามีเส้นขีดสำหรับการระวังว่าเอ้ยคุณสามารถที่ปรับได้นะ1ขีด2ขีดและ3ขีดนะคะ เพื่อที่จะว่าระยะของความปลอดภัยมันอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ แล้วนะปุ่มนี้นะสำหรับการดูหน้าจอนั่นเอง หน้าจอแบบ ความปลอดภัยรอบคันเนาะดูกล้องรอบคันนะกดดูได้นะคะแล้วนะคะ ในเรื่องของดี shift ตรงนี้ก็มีนะคะ paddle shift อยู่ด้านข้างก็มีด้วยนะคะ ในเรื่องของการปรับเกียร์แบบ manual นี่เมื่อรถแต่มันเป็นเกียร์ออโต้ใช่ไหมคะถามว่าถ้าต้องการที่จะปรับ manual สามารถปรับได้ไหมในเรื่องของเกียร์ก็จะมี paddle shift นะอยู่ด้านข้างนะนี่ระบบของการนะดันขึ้นบวกและลบบวกและลบนะคะ อย่างนี้นะง่ายมากนะคะ และไฟด้านหน้าของตัวรถนะ นอกจากจะเป็น LED แบบ LED แล้วยังคงเป็นแบบออโต้ด้วยนะคะ สามารถที่จะกดนี่เห็นไหมคะ มีคำว่าออโต้นะคะ ตั้งเป็นระบบออโต้ได้ด้วยนะคะ เปิดปิดอัตโนมัติในขณะที่แสงแดด drop เนาะหรือว่าเข้าไปในส่วนที่มันมืดนะคะ ไฟก็สว่างอัตโนมัติ หรือทำเป็นแบบ manual ก็ได้นะคะ ในเรื่องของการนี่ปุ่มระบบความปลอดภัยนะคะ ในเรื่องของการระบบการลื่นไถลระบบแจ้งเตือนนะคะ การชนนะคะ หรือว่าปิดเสียงแจ้งเตือนนะคะ อันนี้ก็มีมาอีกเหมือนกันในรถคันนี้นะคะเป็นยังไง นี่ยังไม่ถึงครึ่งคันเลยนะ ยังไม่ถึงครึ่งคันเลยบอกจริงๆ ส่วนด้านหน้านะ ด้านหน้าตรงนี้จออันนี้ติดมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ เป็นจอนะคะแบบไซส์ 7 นิ้วนะคะ สามารถที่จะ เดี๋ยวต้าลองเปิดระบบไฟให้ สามารถที่จะเล่นจอได้นะคะ touch screen ได้นะคะเห็นไหมคะเป็น Apple CarPlay หรือว่า Auto Android ได้เลยนะคะ แบบนี้ touch screen ได้เลยนะคะ ไซส์ 7 นิ้วนะคะ เดี๋ยวรอมันโชว์ ในระหว่างที่รอมันโชว์เรามาดูแผงหน้าปัดด้านล่างกันก่อนนะคะ แผงหน้าปัดด้านล่างตรงนี้นะ ก็จะเป็นในเรื่องของตัว เดี๋ยวเบาเสียงก่อน อันนี้หน้าจอเห็นไหมคะ จะมีมัลติมีเดียโทรศัพท์นะคะ แล้วก็การนำทางข้อมูลอะไรพวกนี้นะ สามารถเล่น phone ได้นะคะ เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะเชื่อมต่อบลูทูธได้มี navigator ให้ด้วยนะคะ แบบนี้เลยนะ แล้วนะคะ ตรงบริเวณนี่เห็นไหมคะ นั่นเป็นเครื่องหมายของตัวท้ายไฟฟ้ารถนะคะปาเจโร่เนี่ยมีท้ายไฟฟ้ามาอยู่แล้วนะคะ ไม่ได้ทำการติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ ส่วนแผงหน้าจอด้านล่างตรงนี้แผงระบบควบคุมนะคะ เป็นตัวควบคุมแบบ manual นะ แต่แสดงผลด้วยระบบดิจิทัลแบบนี้นะคะ สามารถที่จะเลื่อนแบบนี้ได้เลยนะคะ จะเอาแอร์ที่เท่าไหร่ ความเร็วที่เท่าไหร่นะคะ ความแรงที่เท่าไหร่ได้หมดนะคะ และนะคะมองต่ำลงมาอีกนิดนึง ตรงบริเวณด้านล่างตรงนี้ค่ะ ด้านล่างตรงนี้นะ อันนี้คือ Wireless Charge นะคะ Wireless Charge นะคะสำหรับตัว Pajero คันนี้สามารถที่จะวางโทรศัพท์ได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้สายเสียบ วางได้เลยนะคะ ให้กับโทรศัพท์ที่รองรับเขาเท่านั้นนะคะ ส่วนโทรศัพท์ตัวไหนที่ไม่มีการรองรับก็จะมีนี่พอร์ตตัวนี้ให้ด้วยนะคะ มี HDMI แล้วก็มีพอร์ตสำหรับการชาร์จแบตโทรศัพท์นะคะ เกียร์ตัวนี้นะคะจะเป็นเกียร์ออโต้นะ8 speed เกียร์แบบ 8 speed นะคะ และตรงบริเวณนี้จ้าเห็นไหมคะ มีในเรื่องของเบรกมือไฟฟ้า มีออโต้โฮค่ะ ช่วยในเรื่องของการขับรถเวลาที่ขับรถในเมือง หรือว่ารถติดเยอะๆ หรือว่าขับรถติดไฟแดงนะ ออโต้โฮจะช่วยได้เยอะทีเดียว ส่วนตรงนี้ จะมีในเรื่องของนี่ระบบนะคะเห็นไหมคะสามารถขับ2ได้เนาะตรงขับเคลื่อน2ล้อนะคะตรงทางเรียบปกตินะคะสามารถขับเคลื่อน4ล้อได้นะคะกรณีที่ต้องการให้ขับเคลื่อน4ล้อเนาะแบบทางเปียกทางแบบฝนตกถนนลื่นทางเปียกใช้ขับเคลื่อน4ล้อนะคะแต่นะคะต้องเตือนไว้ก่อนนะการขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยก็จะทำให้อัตราการกินน้ำมันของมันเนี่ยก็อัตราการใช้สิ้นเปลืองน้ำมันมันจะเยอะกว่าระบบขับ2เนาะส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ CHLC อันนี้นะก็จะเป็นในเรื่องของเวลาที่เราขับตรงบริเวณที่มันเป็นฝุ่นนะคะสามารถที่จะเลื่อนมาตรงบริเวณนี้ได้นะคะมันก็จะเป็นเหมือนกับ ขับเคลื่อนด้านหน้า 50% ด้านหลัง 50% แบ่งแยกกันอย่างนี้นะส่วนอีกตัวหนึ่งอันนี้นะสำหรับกรณีที่ออฟโรดเลยนะ กดลงแล้วก็เลื่อนมาแบบนี้ push แล้วก็เลื่อนลงมาเป็นสำหรับกรณีที่ออฟโรดได้ไหมคะมีอะไรให้เล่นเยอะแยะเลยนะ แบบนี้เลยส่วนนะคะตรงนี้ ฮะ ตรงนี้จ้าจะเป็นในเรื่องของกล่องพักแขนนะคะกล่องพักแขนกลางรถนะจ๊ะจะมีให้เลยนะคะสำหรับตัว Pajero นะคะมีที่วางแก้วน้ำให้ตรงบริเวณนี้เนาะด้านหน้าด้านบนจะมีไฟนะคะไฟสำหรับคอนโซลด้านหน้านะแบบนี้อันนี้แค่คอนโซลหน้านะไฟสำหรับคอนโซลหน้าแล้วก็จะมีกล่องเก็บแว่นตาตรงนี้ลำโพงคู่หน้าอยู่ตรงบริเวณนี้ส่วนตรงนี้นะจ๊ะ ที่บังแดดนะคะก็สำหรับ2ฝั่งนะคะทั้งคนขับและคนนั่งข้างก็จะมีกระจกให้พร้อมนะคะทั้งสองฝั่งเลยเนาะอันนี้เป็นตัว GT Premium นะ ยังไม่หมดเท่านี้นะเดี๋ยวเราไปดูตรงบริเวณกลางรถกัน ตรงบริเวณกลางรถเนี่ยนอกจากข้างหน้าเนี่ยเป็นแบบนี้แล้วเนาะตรงบริเวณกลางรถเนี่ยก็จะมีในเรื่องเดี๋ยวเต้าปิดระบบไฟของรถก่อน เห็นไหมคะว่าระบบความปลอดภัยมันเตือนเมื่อกี้เต้าเปิดระบบไฟโดยที่ยังไม่ได้สตาร์ทรถเนาะแล้วพอเราออกมาเรายังไม่ได้ปิดระบบไฟมันก็จะมีเสียงแจ้งเตือนว่าเอ้ยคุณอะลืมระบบไฟของคุณอยู่นะอันนี้คือความปลอดภัยเนาะส่วนนะคะตรงบริเวณกลางรถเดี๋ยวเต้าขึ้นกลางรถกลางรถก็จะมีที่จับ มีที่จับตรงบริเวณนี้นะเหยียบได้นะแล้วก็ขึ้นนะนี่สะดวกสบายนะมีนี่จะมีในเรื่องของจอเพดานนะคะจอเพดานอันนี้ติดมากับตัวรถนะคะมีในตัว GT Premium นะคะ มีรุ่น GT Premium มีเนาะ GT Plus มีนะคะตัวจอเพดานตรงนี้นะคะจะเป็นเราจะมีหูฟังให้ด้วยนะคะใช้สำหรับการไวเลสนะคะแล้วก็มีสาย HDMI ให้นะคะสามารถเชื่อมต่อไวเลสแล้วก็ใช้หูฟังเล่นได้ส่วนเบาะด้านหลังนะคะแอร์ตรงคอนโซลแอร์ด้านหลังนี่จะมีที่ปรับระบบแอร์อยู่ตรงบริเวณนี้เห็นไหมคะฉะนั้นในเรื่องของความเย็นทั่วถึงแน่นอนนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านแถวที่2และแถวที่3นะคะมีระบบแอร์และนะคะตรงนี้ก็จะมีในเรื่องของระบบไฟด้วยเห็นไหมคะ มีระบบไฟด้วยนะคะกรณีที่คนที่อยู่ตรงกลางรถเนี่ยต้องการความสว่างแสงสว่างที่มากขึ้นสามารถเปิดระบบไฟได้ นะคะอันนี้แค่นี้ยังไม่พอ อันนี้นะคะรถปาเจโร่เนี่ยจะเป็นรถสำหรับ 7 ที่นั่งเนาะสำหรับ 7 ที่นั่งเครื่องยนต์อยู่ที่ 2,400 ซีซี 181 แรงม้า181 แรงม้าสำหรับใครที่ชอบแบบเอ้ยอยากจะได้พี่เบิ้มอยากจะได้รถคันที่มันใหญ่มากกว่าเดิม เครื่องยนต์ที่มันใหญ่แบบชอบเดินทางต่างจังหวัดชอบออฟโรดอย่างนี้นะคะ สามารถที่จะเล่นเป็นตัวนี้ได้ ส่วนด้านหลังนะคะของตัวปาเจโร่นี่จะเป็นแบบนี้เลยเห็นไหมคะว่าเขาจะเขียนบอกเลยว่าเนี่ยคันนี้ขับ 4 นะจ๊ะ 4WD เป็นรถแบบขับ 4 นะจ๊ะ แล้วนะคะในเรื่องของตัวเซ็นเซอร์เห็นไหมคะ เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีอยู่ 4 ตัวใช่ไหมคะ เซ็นเซอร์ข้างหลังก็มีอยู่ 4 ตัวเห็นไหมคะ ความปลอดภัยของคุณลูกค้าต้องมาเป็นที่ 1 นะ ถ้าติดแบบรอบคันได้เนี่ยเขาติดแล้วนะ แต่พอติดแบบรอบคันแล้วแบบมันไม่สวยก็เลยติดเซ็นเซอร์ให้แค่ด้านหน้ากับด้านหลังแล้วรอบคันเนี่ยใช้เป็นในเรื่องของกล้องมองหลังหรือว่ากล้องรอบคัน ให้มากกว่านะคะ แล้วในปีโมเดลปี 2022 เนี่ยตัวกล้องเนี่ยเขาทำการปรับเนาะเขาทำการปรับเปลี่ยนนะคะ ให้มุมมองของกล้องนะมองได้กว้างมากยิ่งขึ้น ให้ชัดมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของระบบไฟฟ้าระบบไฟฟ้าประตูท้ายนะ เปิดนะคลิก1คลิกนะ แล้วประตูท้ายไฟฟ้าก็จะเปิดแบบนี้ อันนี้เป็นติดมากับตัวรถอีกเหมือนกันนะคะ แล้วระบบท้ายไฟฟ้าอันนี้นะคะ มีรับประกันนะคะของทางมิตซูเขาอยู่แล้วนะ และนะคะมีระบบ Jam Protection ด้วยนะคะ กรณีที่กดปิดแล้วเรายืนขวางอยู่สามารถที่จะป้องกันการหนีบได้เด้งกลับไปเองนั่นเองนะคะ และนะคะด้านท้ายจ้า ด้านท้ายของตัวรถนะแบบนี้มีกล่องสำหรับการเก็บสัมภาระในเมื่อน้องเล็กเรามีพี่เบิ้มเราจะไม่มีได้เยี่ยงไร นี่กล่องสำหรับการเก็บสัมภาระนะคะ แต่กล่องสำหรับการเก็บสัมภาระของพี่ปาเจโร่เขาจะเป็นประมาณนี้นะคะ และตรงโซนนี้นะจะเป็น ตัวชุดนะคะ เรื่องของการปะยางฉุกเฉินเนาะเพราะว่าปาเจโร่เนี่ยเขาจะไม่มียางอะไหล่นะคะเขาจะมีชุดปะยางฉุกเฉินให้แทนนะคะ ซึ่งเหมือนกับตัว Xpander ตัวใหม่เนาะก็ทำเป็นแบบพี่เขานะคะแอร์ของแถวที่ 3 ก็มีนะคะแอร์แถวที่ 3 มีเนาะฝั่งของตัวนี้ไฟข้างหลังก็มีแบบนี้นะคะ เบาะแถวที่ 3 สามารถเอนได้นะคะเบาะแถวที่ 3 เอนได้นะคะ แล้วก็เบาะแถวที่2เนี่ยเอนได้อีกเหมือนกันนะคะ อันนี้สำหรับการปิดนะคะ ก็จะมีปุ่มปิดแบบนี้ล็อกปุ่มปิดเลย ปิดง่ายๆแบบนี้นะคะ ลักษณะของการปิดก็จะปิดให้แบบนี้ และนะคะตัวท้ายไฟฟ้านะคะ ในเมื่อเขาติดท้ายไฟฟ้ามาแล้วนะคะ เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่ทางมิตซูเขาเพิ่มมาให้เลยก็คือตัวระบบ Kick Sensor นะคะ ในขณะที่มือเราถือสัมภาระอยู่เนาะเราไม่สามารถที่จะใช้มือในการเอื้อมเปิดตรงนี้ได้นะคะ ปกติแล้วท้ายไฟฟ้าสามารถเปิดได้จากตรงบริเวณนี้แล้วก็ตรงนี้นะคะ แล้วอีกจุดหนึ่งก็คือตัว Kick Sensor นะคะ Kick Sensor นะคะ ในขณะที่รถเปิดอยู่นะคะ แล้วนะคะกุญแจ อยู่ใกล้กับรถนะ สามารถที่จะใช้เท้านะคะ เตะตรงบริเวณมุมแบบนี้มันจะมีเสียงดังติดนึงนะคะ แล้วประตูท้ายไฟฟ้าจะเปิดนะคะ ทั้งมุมซ้ายและขวาเลยนะคะ ซ้ายและขวาของตรงมุมตรงนี้นะ ใช้คลิกเปิดและปิดได้นะคะ แบบนี้ มันก็จะปิดให้นะคะ อันนี้คือความสะดวกสบายนะคะ ที่ทางมิตซูเขาทำมาให้ในตัว Pajero GT Premium นะคะ และนะคะนอกจากเบาะด้านหลังเนี่ย ตัวรุ่นน้องเขาทำไว้ค่อนข้างดี ตัวรุ่นพี่น้อยหน้าไม่ได้นะคะ ฉะนั้นนะคะ ตัวเบาะด้านหลังมันเป็นสำหรับ7ที่นั่งก็จริงเนาะ แต่ถ้ากรณีที่เราต้องการที่จะขนสัมภาระนะคะ สามารถที่จะพับเบาะได้นะคะ พับเบาะโดยการนะคะ ง่ายๆเลยนะ ดึงตรงจุดนี้โดยที่เบาะของด้านหน้าเนี่ยมันจะเด้งไปก่อนคลิกหนึ่งแบบนี้นะคะ แล้วนะคะเดี๋ยวต้าจะดึงตรงนี้ให้ก่อนนะ แบบนี้นะคะ นี่อันนี้คือ step ที่1นะคะของการดึงแล้วนะคะเดี๋ยวดูตรงนี้นะ ดูตรงมุมนี้นะเต้าดึงตรงนี้ให้นะ เห็นไหมคะ ด้านหน้าเด้งไปก่อนนะ แล้วตรงบริเวณดึงตรงนี้นะคะ แล้วก็ดันเข้าไปแบบนี้นะคะ อันนี้นะคะทำให้เราขนสัมภาระได้นะคะ1 step นี่คือ1 step นั่นหมายความว่าแถวที่1นั่งได้ แถวที่2ยังคงนั่งได้ และแถวที่3ก็ยังคงมีพื้นที่วางของอยู่อีก2ช่องเห็นไหมคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราต้องการมากกว่านั้นนะคะ สามารถที่จะพับเบาะนะคะ แถวที่2เข้าไปนะคะ พับเบาะแถวที่2เข้าไปนะคะ แบบนี้เดี๋ยวทำให้ดู เบาะแถวที่2นะจ๊ะพับขึ้นมาแบบนี้นะคะเดี๋ยวพับของโน้นก่อน พอเราต้องการขนสัมภาระที่มากขึ้นนะคะ เราก็ต้องการพื้นที่เนาะเรานั่งแค่2เบาะด้านหน้าก็พอ ดันตรงนี้ขึ้นไป แล้วนะคะ ตรงนี้แบบนี้แบบนี้เห็นไหมคะ จะได้พื้นที่ในการขนสัมภาระเพิ่มให้มันกว้างมากยิ่งขึ้น เป็นไงเหมาะกับสายครอบครัวหรือยัง ถ้ากรณีที่แบบเอาลูกไปแบบไปต่างจังหวัดเนาะไปพูลวิลล่าเอาลูกลงพูลวิลล่าเสร็จปุ๊บแล้ว ต้องการจะไปขนอาหารทะเล ต้องการจะไปขนแบบขนของเยอะๆ สามารถทำแบบนี้ได้นะคะ อันนี้คือความสะดวกสบายของตัวปาเจโร่เป็นยังไงปาเจโร่มันดีขนาดนี้แล้ว เป็นไงคะตัดสินใจที่จะซื้อกันได้หรือยังตัดสินใจที่จะเป็นเจ้าของกันได้หรือยังคะนะคะสำหรับราคาของ Pajero ตัว GT Premium ตัวนี้นะ ตัวขับ 4 ตัวนี้นะ1ล้านอยู่ไหนละกล้อง <laughs> ตัว GT Premium ตัวนี้นะคะ1ล้านนะคะ64,000 บาทนะคะ ด้วยสีบรอนซ์เงินแบบนี้นะ ถ้าเป็นสีขาวมุกบวกเพิ่มอีก 15,000 บาทนะคะ ได้แบบนี้เลย original ไม่มีแต่งอะไรเพิ่มเลยนะ ไม่มีแต่งอะไรเพิ่มแต่ฟังก์ชัน ความสวยงามมาเต็ม ความปลอดภัยด้านในเต็มเอียดเลย แบบ max ถึงขั้นขีดสุดนะคะ อันนี้ความปลอดภัยของคุณลูกค้านะคะ ซึ่งทางมิตซูเขาจัดให้แบบนี้นะคะ ฉะนั้นนะคะ มาจับมาจองเป็นเจ้าของนะคะสำหรับปาเจโร่นะคะ แบบนี้นะคะ สไตล์แบบนี้นะคะ ถ้าชอบนะคะ หรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะ สอบถามแต้วเข้ามาทางไลน์นะคะ เดี๋ยวแต้วจะแปะลิงก์ไลน์ไว้ด้านล่าง หรือพูดคุยกันผ่านตัว คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ ว่ามีความคิดเห็นยังไงนะคะ กับสไตล์รถแบบนี้นะคะ ชอบหรือไม่ชอบตรงไหนมีตรงไหนต้องแบบเอ้ยควรจะเป็นแบบนี้หรือเปล่านะคะคุยกันได้นะคะ หรือถ้าต้องการข้อมูลในการออกรถนะคะ หรือว่าดาวที่เท่าไหร่ผ่อนที่เท่าไหร่นะคะ โทรหาแต้วได้เลยนะคะ เบอร์ 084-515-5364 นะคะ เดี๋ยวแต้วพร้อมจะตอบคำถามทุกท่านนะ ถ้าแต้วไม่รับเดี๋ยวแต้วโทรกลับนะคะ แสดงว่าแต้วติดลูกค้าอยู่นะแต้วพร้อมจะตอบคำถามทุกท่านเลยสำหรับวันนี้นะคะ การรีวิว Pajero Sport คันนี้นะ 4 Wheel ขับ 4 นะ GT Premium นะ ขอจบการรีวิวไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้มาดูนะคะว่ารอบหน้านะแต้วจะรีวิวคลิป รถของใครนะคะ แล้วเป็นการแต่งแบบไหนสไตล์ไหนนะคะ วันนี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ